นโมอรยะอวโลกิเตสรยาโพธิสัตวายะมหาสัตวายะมหากรุณิกายะโอมสวลวตีสุนทนาไตายสยานมานสกิตะวางนิมังอรยังอวโลกิเตสวรรันตภานโมนิลากันทาสีมหาปตสมิงสรวัฒวัตสุภามอาิยุมสรว สัสตวานมโมปวัสตวานมโมภะความพภะเตตุตายธาโอมอวโลกาโลกาเตเกัลติอิสลีมหาโพธิสัตวาสโพสโพมา,ามารามารามาสิมาสิุทธยุงครุงครุงธมมง ุุรุทุรุพาสียติมหาภาสียติงทาราทราทิรีนีสวรรายาชลาชลามามาภามาลาโมทิริงเอหิเอหิสินังสินังอลาลลินภาสิภาสาภาสินตระสยังหูรุ ฮู ang, sie, รูมารังฮูรูฮูรูสีสระสระศีริศรีสุรุสุร,สร,สรุพุทธายาพุทธยาโพธยาโพธยาไมตรีนิลากันสตังตริงสระนังพยังมนังสวหาสีตยาสวหสมหาสตยาสวหาสีตยเยสวรายาสวหสนิลากันทิงสวหสมารานาราสวหส सीसिงहा मुखहयां सवहा स्रावा महा अस्ताया सवहा चक्रा अस्ताया सवहा पतमा केसाया सवहा निला कंते